ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พวกเราก็ได้เข้ามาที่แปลงสาธิตของโรงเรียนบ้านแปลงนะคะเดี๋ยวจะพาเดินชมข้างในว่ามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยก็จะมีต้นมะเขือนะคะจะมีพวกผักสวนครัวด้านนู้นนะคะก็จะเป็นพวกพริกพวก ผักสวนครัวต่างๆชะอม ค่ะด้านนู้นนะคะ ต่อไปเลยก็จะเป็น นี่จะมีบวบนะคะอ่านี่ก็จะเป็นบวบนี่มีลูกบวบด้วยค่ะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ นี่มีบวบบวบบวบ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะมีต้นมะกรูดด้วยนะคะจะมีลูกเป็นลูกมะกรูดด้วย แต่ช่วงที่เรามาก็จะแบบช่วงหน้าร้อนนิดนึงก็เลยจะไม่ค่อยผักก็เลยจะไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็นี่จะเป็นแบบโครงการของเขาว่ามีผักสวนครัวทุกอย่างค่ะต้นมะละกอนะคะ มีทุกอย่างเลย อันนี้ฟักค่ะ ฟักรวนเริ่มเลยแล้วก็นี่ก็เป็นไม้หนาผลไม้ด้วย ต่อไปก็จะเป็นไก่ไก่พันไข่นะคะของทางโรงเรียน อ่าแล้วพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เชิญเลยค่ะ นี่ค่ะไก่พันไข่ ของทางโรงเรียน มีเยอะเลย ก็จะมีไข่ด้วยทางโรงเรียนก็เก็บไปเพราะช่วงเที่ยงก็มาเก็บนะคะโอเค ตามมาเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงให้อาหารไก่นะคะช่วงบ่ายละประมาณบ่ายบ่ายโมงครึ่ง ค่ะตามมาค่ะ
ถึงจะบ่ายสาม จะบ่ายสามแต่ทำหัว
ต่อไปก็จะ อ่า มีฟักทองด้วยค่ะแต่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าแล้งทองก็ไม่ค่อยนะคะแต่ว่าตอนนี้เห็นอยู่ว่าทางโรงเรียนก็จะมีฟักทองด้วยนะคะ โอเคต่อไปมีอะไรบ้างต้นมะกรูด มีมะกรูดมะกรูดตรงนี้เป็นพริกนะคะแล้วต่อต่อไปก็จะเป็นตะไคร้ มะนาวมะนาวมีแล้วตรงนั้นอันนี้ต้นทับทิมเป็นผลไม้ เป็นยาค่ะ อ๋อกินอ๋อ
ต่อไปด้านนี้นะคะ จะเป็นส่วนของการเลี้ยงปลาค่ะ บ่อเลี้ยงปลานะคะรอบๆก็สังเกตดูว่าจะเป็นมีการปลูกต้นกล้วย มีการปลูกหญ้าเพื่อรักษาหน้าดินนะคะ ไม่ให้หน้าดินพังทลายค่ะ
ค่ะ เป็นดูเข้าไป
การเลี้ยงปลานะคะก็จะมีปลาปลานิลปลาดุกปลาทับทิมนะคะ
คือบริเวณรอบๆ
แล้วก็มีบริเวณรอบๆค่ะ ค่ะเราชมส่วนต่อไปเลยค่ะ
ทางนี้ก็จะมีต้นคาวปลูกไว้ทั้งสองฝั่งไปร่มก็ได้ แล้วก็เวลาออกดอกผมก็ได้กิน โอ้ยปิดเลย
ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล
ทำไมพระราชา ถึงมีเหงื่อไหล
ท่านทุ่มเทแรงกายทรงงานมาหลายปี
ทำไมพระราชาถือแผนที่เอาไว้
ท่านอยากจะทรงเห็นเมืองไทยได้ทุกที่
เพราะอะไรพระราชาถึงต้องทำแบบนี้
ท่านอยากให้เรามีชีวิตที่เป็นสุข ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ รวมกันสร้างความดีด้วยใจและกาย ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา
เพราะอะไรพระราชาถึงต้องเดินลุยน้ำ
ท่านลำบากเพื่อทำให้พวกเราสบาย
ทำไมทุกทุกบ้านจึงมีรูปท่านติดไว้
เป็นหลักคอยเตือนใจ ให้เราทำความดี
ทำไมพระราชา ถึงไม่หยุดพัก
ท่านไม่เคยหยุดพักเพราะรักเราหนักหนา
หนูอยากจะเป็นเด็กดีของพระราชา
ต้องตั้งใจศึกษา ขยันและพอเพียง ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ รวมกันสร้างความดีด้วยใจและกาย ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา
จะขอตามรอยของพ่อ
ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ
เป็นลูกที่ดีของพ่อ
ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป จากวันนี้สักหมื่นปีต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา
จะขอตามรอยของพ่อ
ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ
เป็นลูกที่ดีของพ่อ
ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา
ค่ะ พวกเรากลุ่มพวกเรานะคะมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะกลุ่มของพวกเราคือนักศึกษา ภาคกศปชรุ่น สิบหก หมู่ สอง การจัดการนะคะ วันนี้เราได้เข้ามาที่โรงเรียนบ้านแปงตำบลบ้านแปงอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา เพื่อที่จะมาดูโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของทางโรงเรียนนะคะ เพื่อที่เข้ามาวันนี้ก็เพื่อที่จะมามาดูงานเพื่อศึกษาและเผยแพร่ โดยที่โดยที่จะใช้ในการดำรงชีวิตในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ
ค่ะในส่วนของโครงการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านแปงนะคะ ก็จะมีส่วนของการปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ การเลี้ยงไก่และการเลี้ยงปลา ก็จะมีการปลูกพืชไร่สวนผสมด้วยค่ะ
ค่ะก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณท่านผอและก็คณะครูอาจารย์แล้วก็นักเรียนโรงเรียนบ้านแปรงทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ